ได้ฤกษ์แล้วนะครับผม เจ้าของบ้านมาแล้วนะครับผม ขอบคุณแม่ FC ทุกท่านทุกคนนะครับโอ้วิ่งมาเลยนะครับ ดีใจใหญ่เลยนะครับ ผมจะมีบ้านแล้ววิ่งมาเลยครับ วิ่งมาเลยดีใจใหญ่เลย จะมีบ้านแล้วสีนวล ก็เริ่มพิธีแล้วนะครับ ผม อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ ผมเสียงเครื่องปั่นไฟนะครับ พอดีอยู่สถานที่ตรงนี้นะครับ ไฟฟ้าไม่ถึงนะครับ ก็ต้องใช้เครื่องปั่นไฟนะครับ นี่ทำพิธี เซ่นไหว้บรรพบุรุษก่อนนะครับเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับ ก่อนนั้นก็จะยกเสาเอกเสาโทนะครับ เพื่อจะเป็นสิริมงคลเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ วันนี้ครับผม นี่ก็ได้ฤกษ์ได้ชัยฤกษ์ดียามดีแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ทำให้ได้มีวันนี้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
น้ำหวานหยอดแน่ละเจือเลย หยอดน้ำหวาน
หยอดน้ำหวานเลย นี่เด็กแก้วยายโอ้ย
สมันเสียงเอ้ยมาอยู่มากินด้วยสมันสมัน อาบุญเพ่งเอ้ยสุขดา
จานนั้นน้ำส้ม
มาทุกคนทุกคน
นี่แต่ของแท้ของลง
นะครับก็จะทำพิธีไล่ฉลกนะครับ
เจ้าบ่ ช่วงนี้ก็ช่วยหักหางหนักคนเจ้าบ่ หาสมุกไปหักคือจอมหงเจ้าบ่ ผมสูงเสียงสูงเงินจนขับหน่อยบ่ ผู้ใดมันดีแน่ตามเบิ่งบ่เด้อ มัดว่าบ่ พอดีก่อนอ้อยจ้อยปล่อยขาตั้งมาลังมาหุ้มเอาอยู่เนาะ
ก็ไล่ฉลกนะครับ ไล่ฉลกแล้วก็จะ ยกเสาขึ้นนะครับ ผมยกเสาขึ้น ฤกษ์ดียามดีครับผมวันที่1นะครับ วันที่1เดือนพฤษภาคมนะครับ ผม วันนี้ก็ได้ฤกษ์ได้ชัยได้ฤกษ์ได้ยามนะครับฤกษ์ดียามดีก็จะยกเสาเอกเสาโทขึ้นนะครับ ผม อันนี้ก็เสาที่สองนะครับ
มาตั้งรุ่นสรุปที่ละ
นี่นะครับคำหมื่นของเราก็มาร่วม พิธียกเสาเอกเสาโทบ้าน พังศรีนวลนะครับ ตอนนี้ยัง ไม่ได้เข้าไปนะครับ เดี๋ยวรอให้ทาง หมอพราหมณ์หรือว่าพ่อพราหมณ์นะครับทำ พิธีเสร็จก่อนนะครับ ถึงจะได้ นำช้างเข้าไปนะครับพรมน้ำมนต์บ้านนะครับ ให้กับพังศรีนวลนะครับ ศรีนวลก็จะมาร่วมด้วยนะครับนี่คำหมื่นของเรา มาแต่เช้าเลยนะครับ คำหมื่นมาแต่เช้าเลยมาร่วม ยกเสาเอกเสาโทนะครับ มาร่วมพิธีมงคลช้างเหยียบที่ เหยียบทางก็บอกว่าจะอยู่ เย็นเป็นสุขนะครับ จะอยู่เย็นเป็นสุข ช้างเป็นสัตว์มงคลนะครับ ก็เหมือนเดินมาได้ออกกำลังกายด้วยนะครับ ช่วงเช้านะครับผม เดี๋ยวรอสีนวลนะครับสีนวลกำลังเดินทางมานะครับผม ตอนนี้ก็จะทำพิธียกเสาแล้วนะครับผม สาธุสาธุสาธุ
หาขึ้นมาเจ้าเนี่ยก็ค่อยนะ หาขึ้นมาแล้วกัน เดี๋ยวเลย
ก็ทำพิธีทาง พราหมณ์นะครับผม เป็นความเชื่อนะครับผมทางอีสานเรานะครับผม เอา ได้เลิกแล้วนะครับผม เจ้าของบ้านมาแล้วนะครับผม ขอบคุณแม่ FC ทุกท่านทุกคนนะครับโอ้วิ่งมาเลยนะครับ ดีใจใหญ่เลยนะครับ ผมจะมีบ้านแล้ววิ่งมาเลยครับ วิ่งมาเลยดีใจใหญ่เลย จะมีบ้านแล้วสีนวล อ้าว จะมีบ้านแล้วจ้า ขอบคุณแม่ๆทุกท่านเลยนะครับ ที่เมตตา แม่น้อยพังศรีนวลนะครับ นี่มาแล้วนะครับ ผมเจ้าของบ้านกับ ผู้สร้างบ้านนะครับ ผมเจ้าของบ้านกับผู้สร้างบ้านสายบุญนะครับคำหมื่นนะครับ มาแล้วนะครับ ผม เดี๋ยวหลังจากที่ทำพิธียกเสาเอกเสาโทเสร็จนะครับ เราก็จะให้ช้างทั้งสองเชือกนะครับพรมน้ำมนต์บ้านให้นะครับ ผมเพื่อจะเป็นสิริมงคลนะครับ ผม จะให้สีนวลคำหมื่นนะครับ พรมน้ำมนต์บ้านนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ เจ้าของบ้านกับผู้เป็นสะพานบุญนะครับ ผม คำหมื่นช่วยสร้างบ้านให้เพื่อนนะครับ สำเร็จได้ก็ต้องขอบพระคุณนะครับ ผม คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านทุกคนนะครับ ผม แล้วก็ทีมงานนะครับ ทีมงานของเราทุกคนทุกช่องเลยนะครับ ที่ร่วมกัน ช่วยกันนะครับ จับมือกันสามัคคีกันจนได้มาถึงวันนี้นะครับ ผม ต้องกราบขอบพระคุณมากๆแล้วก็ที่ลืมไม่ได้เลยนะครับ ผมก็คุณพี่มานพนะครับ คุณพี่มานพนะครับที่ได้เมตตา แม่น้อยพังศรีนวลนะครับ ผม ได้มีบ้านนะครับ ผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ผม ขอบพระคุณทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ ผม ครับตอนนี้เราเสร็จพิธีทางพราหมณ์นะครับแล้วก็จะให้ช้าง พรมน้ำมนต์บ้านนะครับ ผมเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ผม ก็เป็นน้ำมนต์จาก ท่านพ่อพราหมณ์นะครับ ผมให้แม่ชีนวลนะครับ ได้เป่ารดน้ำมนต์บ้านนะครับ ผม โชคมานโชคมานนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ3 ครั้งนะครับ ผมเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ เดี๋ยวให้เจ๊ข้างมือเรามานี่ เจ๊เรามาเคาะเสาเคาะบ้านนะครับ ผม ช่วยกัน เสริมดวงเสริมบารมีครับ นะครับ ชิ้น เคาะเคาะลูกเคาะ เคาะดีเคาะเคาะ คำคุณคำคุณเคาะลูกเคาะ เคาะดีเคาะ เจ๊คำหมื่นเคาะเอาบ้านเตาเรือนให้แล้วนะครับ โชคมานร่ำรวยนะครับผมต่อไปนี้ก็ ให้โชคดีอุ้ย อู้เดินไปไม่ได้เลยครับน้ำหนักเกิน โอ้ เจ๊เรา เดินตรงไหนน้ำหนักดินยุบเลย ช้างก็รดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์บ้านให้แล้วนะครับผมเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ฝั่งนี้ก็ กำลังจะทานข้าวนะครับ ให้สองเชือกนะครับผมเพราะเป็นสิริมงคลนะครับ เอาเคาะเลยเคาะเลยเคาะเลยเคาะเอาช่วงมาเลยล่ะเร็ว ให้คำคำคูณนะครับผม ช้างเหยียบที่เหยียบทางนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ให้ปลอดภัยต่อไปนี้ก็ขอให้โชคให้หมานร่ำรวยนะครับผมให้คุณพ่อคุณแม่ FC โชคดีโชคหมานด้วยนะครับผม ขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เมตตาพังศรีนวลนะครับ ขอให้ทุกท่านทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สำเร็จร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไปนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม ขอให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ